ตอนนี้คุณเจเจนนี่ไปไหนแล้วล่ะ
เจนนี่เหรอเข้าไปแล้วครับ
เขาไปไหน
เออไม่ทราบยังไม่ได้ใดผมเลยเขารีบร้อนออกไปกับผู้ชายคนหนึ่ง
อืม <laughs> อยากเล่นเกมนักเลย
ฉันต้องการอะไร
พูดสุภาพ เฮ้ย อย่าร้อง
ใครอยู่ข้างล่างนะใครอยู่ข้างล่าง
เงียบ เงียบ โอ้ยอย่าร้องเลยนะ ร้องจะกรีดได้เสียโฉมอ่ะ เงียบเลย ขึ้นไป มา อืมขึ้นไป นี่ เฮ้ย คุณบังคับผมเองทำไม ฮะ ผมจะหนี คุณก็ไม่ให้หนี ขอแค่สองสามหมื่นเอง ทำไมต้องเรียกตำรวจมาจับผมอ่ะ ฮะ คุณใจดำกับผมอย่างนี้ทำไม?